มาลูกมากินนมกันเร็ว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  ตัวเมียไม่ต้องกินเยอะคุณยายเฟิร์นบอกกินนิดเดียว
หิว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 อ่ะอ่ะอ่ะ
หิว อ่ะแล้วทำไมเอา
ทำไม
ร้อนร้อนแล้วตีนแช่น้ำแล้ว
เยอะไหม
นิดคืออาศัยกระเทียมนิดก่อนเราค่อยเติมได้
นี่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 
อ่ะนี่พาเพลิน
นี่พาเพิ่นพาเพิ่น
อ่ะกินนมกินนมกินนม
อืม
หันพัดลมให้ลูกหน่อยหันพัดลมให้ลูกหน่อย
อาจจะ
อาสิทธิ์ทำความรู้จักเพื่อนยัง
ตะกุกตะกักหน่อยนะ
เป็นไง
เฮ้ย
อะเป็นไงชื่นใจไหม
นะชื่นใจไหม อร่อยป่ะ เหมือนที่กินที่นู่นไหม
มันต่ำไปนิดนึง
หรือไม่มีใครแย่ง
มันต่ำไปนิดนึง
อ่ะลองดิลองยกดิ
อ่ะนี่
หูจะเปิดป่ะเนี่ย
หูยาวมาก มาเดี๋ยวเข้าห้องแอร์เลยนะลูกเนาะอาสิทธิ์มาทำความรู้จักเพื่อนก่อน
แขกมาแล้วแขกมา
ชื่อพาเพลินนะ
ยกของเล่น
กินนมก่อนกินนมก่อนลูกกินนมก่อน หมดถ้วยอ่ะ
นะ สรุปกล่องนึงกิน3 มื้อป่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนเขากินได้แล้วก็ถ้าเขานั่นไหมแล้วก็
อืมก็เคยกินไหม
เขาบอกเขากินไม่เยอะ
กินมาแล้วใช่ไหม
อ่ะกินตั้งแต่เช้าค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือมื้อเที่ยงเนี่ย เอาอีกไหมลูกเอาปลาเทอีกนิดนึงเขา อ่ะไปหาสิทธิ์แล้ว
เล่นสิก่อนเล่นสิก่อนเล่นกัน
เบาๆนะเบาๆนะ
เด็ก
หมามันเด็กอยู่นะ เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา
นี่ยังอยู่ยังอยู่
กินนมก่อนกินนมก่อนกินให้เสร็จจะแม่พาขึ้นห้องแอร์
ก็อยู่ห้องแอร์
ก็อยู่ปกติเหมือนแพนด้าแหละ
อย่างนี้แหละ
อ้าวทำไมหนูกินไม่หมดล่ะลูก
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วหรอ
ฮะอิ่มแล้วเหรอ เอาอิ่มแล้วเหรอ
สำลักเหรออ่ะลูบหน่อยลูบหน่อยสำลัก เบาๆลูกเบาๆ เดี๋ยวต้องหาโต๊ะเล็กๆ mini size อ๋อวางตรงขั้นบันไดได้ปะ เดี๋ยวเย็นนี้แม่ให้อาหารเม็ดนะ
พอแล้ว แล้ว นิดหน่อย กินอาหารไม่ได้แล้ว
กินอาหารเม็ดได้แล้วเขามีฟันแล้วป้าจะมาสั่งเขาห้ามนิดหน่อยอะไร เขายังไม่อิ่ม
เดินไปเดินมากินไม่มีใครแย่งไงไม่อร่อยเหรอ
ใช่ปะ ไม่มีใครแย่งใช่ไหม
หาสิดีกว่าหาสิดีกว่า
อ่ะอย่าเอาเช็ดตัวขึ้นบ้านนะ มาเช็ดตัวขึ้นบ้านนะป่ะ
หมาไปกับสิทธิ์เปล่า เอ้ย
เอ้ยพอยางพอยาง
มากินแม่มากิน
อยู่ดีก็อิ่ม
พอยางเดี๋ยวแม่เดี๋ยวขึ้นห้องแอร์
มาแล้ว แล้วปล่อยมัน
แล้วพอแล้วเขาอิ่มแล้ว
อิ่มที่ไหน
เอาละ <laughs> อยากกินน้ำหรือเปล่าโอเค